อืม
คอยดูนะ
ไม่ฟันแปลกๆแน่ โอ้
อะอะไรก็ไม่รู้
อาปาก งู
หมา หมาในครับครับยาย
เหรอ
หมาในมันผีตรงไหน โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เอาเอาตัวอะไรวะให้พี่ปอนดูเนี่ย อันอันนี้มันตัวอะไรเนี่ยยาย
จ้ายายก็ไม่รู
เหมือ้นตัวเหมือนตัวตลกเลย
ยายก็ดูแล้ว
เฮ้ย ผีนี่ เฮ้ย ทำสเปจ้า อุ้ย ยาย อันอันนี้มันตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้งู
ยาวมากเลยเนี่ย
งูใหญ่ อนาคอนด้า
อาราคอนดาบราซิลเหรอ
เออ
ประเทศบราซิลเหรอ
เป็นส้มเป็นโตเยอะแยะ
อันนี้มันเกมยุคเก้าศูนย์นี่ โอ้ยตกใจหมดเลยเนี่ย อะไรชิก้า
อืม มันน่าได้ซับกดไปค่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย อุ้ย